คลิปนี้นะครับผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาในการ รับชมคลิปนะครับผมจะสรุปให้สั้นๆว่ารายใหญ่มีจริงไหมนะครับก็คือมีนะครับ ก็คือคนที่1นะครับ ผู้เล่นคนที่1ก็คือธนาคารกลางนะครับแล้วก็2ก็คือรัฐบาลนะครับแล้วก็3ก็คือผู้กองนะครับหรือกองทุนต่างๆนะครับ แล้วก็4ก็คือผู้เล่นรายย่อยนะครับ ก็คือ รายใหญ่ในตลาด Forex ก็จะมีประมาณ นี้นะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องจะ มานำเสนอนะครับก็คือ ให้พี่ๆนะครับได้ ติดตามรับชมนะครับ ก็หัวข้อในวันนี้ที่ผมจะมาคุยกับพี่ๆก็คือ รายใหญ่ ในตลาด Forex นะครับ คือใครนะครับ และรายใหญ่ สำคัญขนาดไหนนะครับในตลาดนี้นะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมนั้นได้ทำคลิปวิดีโอดีๆอีกต่อไปนะครับ ก็สำหรับช่องทางนะครับการติดต่อหรือสอบถามก็ สามารถ คอมเมนต์ใต้ คลิปวิดีโอนี้และก็ ในช่อง Tik Tok นะครับของผมนะครับ เดี๋ยว ลิงก์ TikTok แล้วก็ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับในคำบรรยายของ รายละเอียดของข้อมูลคลิปนะครับผม ก็ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับก็ไปติดตาม รับชมกันได้เลยครับ ครับก็รายใหญ่ในตลาด Forex นะครับ มีจริงไหมนะครับ บอกตรงนี้เลยนะครับว่า มีครับ มีแน่นอนนะครับ ส่วนรายใหญ่ ในตลาด Forex นี้ ใครคือรายใหญ่นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการขับเคลื่อนของกราฟนะครับแน่นอนแหละครับต้องมี การซื้อการขายนะครับถ้ามีการซื้อเยอะกราฟก็จะขึ้นนะครับถ้ามีการขายเยอะก็แน่นอนนะครับกราฟก็จะลงนะครับ อันนี้เป็น อุปสงค์และอุปทานของ demand supply นะครับอันนี้คลิปก่อนหน้านะถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับคลิปของ ตัว demand supply นะครับ ก็สามารถย้อนเข้าไปดูได้นะครับ ในวิดีโอที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับผม ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับรายใหญ่นะครับคือใครนะครับ รายใหญ่นะครับ คนที่มีอิทธิพลต่อกราฟที่สุดนะครับ ก็คือ1เลยครับ ธนาคารกลางนะครับผม ธนาคารกลางนะครับ ธนาคารกลางคือใครนะครับ ธนาคารกลางนะครับก็คือ นี่เลยครับ Center Bank นะครับ ก็คือธนาคารกลางแต่ละประเทศนะครับ ที่มีอิทธิพลต่อกราฟ การขับเคลื่อนของกราฟ Forex นะครับ ก็ส่วนทองคำนะครับ ก็นี่แน่นอนเลยครับ อันดับที่1นะครับ Federal Reserve นะครับ ก็คือเฟดนั่นเองนะครับ ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับ ดูแลของสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ตัวของธนาคารกลางก็จะเป็นผู้ควบคุมระบบทางการเงินนะครับ ก็คือรักษาสภาพทางการเงินนะครับ สภาพคล่องเศรษฐกิจนะครับ รักษานะครับเสถียรภาพทางการเงินนะครับ ดูแลสถาบันการเงินนะครับ แล้วก็เป็นประธานธนาคารของรัฐบาลและสถาบันการเงิน แล้วก็เป็นผู้บริหารเงินสำรองระหว่างประเทศนะครับกำหนดเป้าหมายนโยบายทางการเงินนะครับกำหนดเป้าหมายเงินเฟ้อด้วยนะครับ ก็คือหน้าที่ของ Center Bank หรือธนาคารกลางในแต่ละประเทศนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ผมจะขึ้นตรงนี้ให้ ผมจะนี่นะครับก็คือธนาคารกลางแต่ละประเทศนะครับ ก็จะมีชื่อย่อนะครับ ก็คืออย่างเช่นยุโรปนะครับก็ EUR นะครับ แล้วก็ปอนด์ก็จะเป็น GBP นะครับของไม่ใช่ครับขออภัยครับขอยุโรปนะครับสหรัฐนะครับก็จะเป็นเฟดนะครับ ก็คือ FED นะครับตัวย่อนะครับธนาคาร แล้วก็ 2 ก็จะเป็นของ ECB นะครับของยุโรปนะครับ แล้วก็ 3 ก็จะเป็นของGBP นะครับ BOE นะครับ แล้วก็ 4 ก็จะเป็นของJapan นะครับ ก็คือ BOJ นะครับ 5 ก็จะเป็นของแคนาดานะครับ BOC นะครับตัวย่อนะครับ แล้วก็ 6 ของสวิตนะครับสวิตฟังนะครับ ก็คือ SNB นะครับ แล้วก็ 7 นะครับของออสเตรเลียนะครับ ก็ชื่อย่อ RBA นะครับ 8 นี่ของนิวซีแลนด์นะครับ ก็ RBNZ นะครับ แล้วก็ 9 นะครับ น้องใหม่นะครับ ผมคาดว่าน่าจะเข้า น่าจะเป็นเงินสกุลหลักนะครับ ที่จะเข้ามาในตลาด Forex นะครับ ก็คือของ China นะครับ Bank of China นะครับ ก็คือ BOC นะครับ สกุลเงินนี้น่าจับตานะครับ ก็คือของจีนนะครับผม ก็หน้าตาของธนาคารกลางแต่ละประเทศก็มีประมาณนี้นะครับ US EUR GBP JPY นะครับ CAD แล้วก็ CHF ฟังนะครับ Swiss ฟัง แล้วก็ AUD ของออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ NUD แล้วก็ ของสกุลเงิน China ก็คือจีนนะครับ CNY ธนาคารกลางตัวย่อก็คือ BOC นะครับ ตัวของ แน่นอนนะครับที่เราเห็นใน ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ที่จะมีการประกาศนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อย่อตรงนี้แหละครับ ก็คือสามารถพี่ๆสามารถจำไว้เลยนะครับ ก็คือ อย่างเช่นเฟดก็คือ FED นะครับ ส่วนใครที่เคยรู้แล้วก็ผ่านนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับ ถ้าเห็นข่าวนะครับ ก็ 2 ก็จะเป็นนี่ครับ มีข่าว ใน Trading View หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีคำตัวย่อก็คือ ถ้ามีความสำคัญในการ ของธนาคารกลางจะมากล่าวนะครับ ตัวย่อของ แต่ละ ประเทศของธนาคารกลางต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ BOJ BOC นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวย่อต่างๆนะครับ ของธนาคาร ทีนี้เรามาเข้าเนื้อหากันต่อนะครับ ก็ คือ ธนาคารกลางนะครับ อันดับหนึ่งก็คือผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดก็คือ ธนาคารกลางนะครับผมมีผลต่อกราฟนะครับ ราคา ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือสกุลเงินต่างๆนะครับ ผ่านไปนะครับสำหรับธนาคารกลางนะครับ ผู้เล่นรายที่1นะครับ ส่วนผู้เล่นรายที่2คือใครนะครับ ผู้เล่นรายใหญ่คนที่2คือ รัฐบาลครับ รัฐบาลนะครับ แน่นอนนะครับ รัฐบาลแต่ละประเทศนะครับ จะมีผลกับราคาทองคำนะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ากราฟ ราคา มีการขึ้นไปแบบว่าแข็งค่าหรืออ่อนค่ามากเกินไปนะครับ แน่นอนนะครับจะมีการแทรกแซง โดยรัฐบาลนะครับ ผมยกตัวอย่างของ กราฟ UJ นะครับ ก็คือ ญี่ปุ่น US กับญี่ปุ่นนะครับ ดอลลาร์ Japan นี่นะครับ ก็ เมื่อวันที่นะครับ อันนี้เมื่อวันที่ 22 กันยานะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลนี้ถูกไหมนะครับ ก็ มี ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนนะ นี่ครับ22 ธันวา ขออภัยครับ22 กันยานะครับ22 กันยานะครับ ซึ่ง ธนาคารกลางของ ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือมีการแทรกแซงนะครับค่าเงินนะครับ ก็จากปกติที่ สกุลเงินของ Japan นะครับมีการ อ่อนค่านะครับ ซึ่งกราฟนะครับ กราฟของ UJ นี่มีการพุ่งทะยานขึ้นนะครับ จากการแทรกแซงของรัฐบาลนะครับ ของรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเข้ามาแทรกแซงกราฟ ค่าเงินนะครับทำให้นะครับ กราฟของ UJ นะครับร่วงลงนะครับจาก เนี่ยครับกราฟ UJ มีการร่วงลงนะครับจาก ราคานะครับ 145.884 นะครับ เมื่อธนาคารกลางเข้าแทรกแซงนะครับมีการ ทุบตัวลงมานะครับ ทุบตัวลงมาอยู่ที่ 140 นะครับก็คือ ประมาณ5เหรียญนะครับ วันเดียวนะครับถ้ามีการแทรกแซงนะครับของรัฐบาลก็คือไม่มีข่าวนะครับ กราฟมีการทุบตัวลงมานะครับ ก็อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับก็คือถ้า กราฟจะวิ่งในตามราคาทางเศรษฐกิจในแต่ละประเทศนะครับจะขับเคลื่อนไปด้วยเศรษฐกิจแต่ละประเทศนะครับเมื่อมีการแทรกแซงกราฟก็จะลงมาอย่างนี้นะครับก็คือนั่นคือมีรัฐบาล ของญี่ปุ่นเข้าแทรกแซงนะครับก็ระยะสั้นนะครับ แทรกแซงปุ๊บจากนั้น กราฟก็จะวิ่งขึ้นไปในที่เดิมนะครับที่เคยเป็นนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับ เห็นได้ชัดว่านะครับ มีการแทรกแซงตรงนี้นะครับกราฟก็แข็งค่าขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ก็ ลงมานะครับตามลูปเศรษฐกิจในแต่ละประเทศนะครับ ก็ ผู้เล่นที่2ก็คือ รัฐบาลครับ ก็ต่อไปนะครับผู้เล่นที่3คือใครนะครับ ผู้เล่นที่3ก็คือ ผู้กองนะครับหรือกองทุนนะครับกองทุนต่างๆนะครับที่มีผลกับ กราฟราคานะครับ กองทุนนะครับต่างๆหรือเช่นอของทองนะครับ ทองคำก็คือกองทุน SPDR นะครับ ที่ ใหญ่นะครับเป็นอันดับ3นะครับก็คือผู้เล่นที่3ของตลาด Forex นะครับ ก็คือ กองทุน SPDR นะครับผม ก็กองทุน SPDR บ้างกองทุน JP Morgan อะไรต่างๆนะครับก็ว่ากันไปนะครับผม ก็ผู้เล่นที่3ก็คือกองทุนนะครับ มีการถ้ากองทุนมีการเข้าซื้อนะครับก็กราฟผลักดันให้กราฟขึ้นไปนะครับได้ใน ระยะหนึ่งหรือระยะยาวนะครับแล้วแต่กองทุนไหนจะซื้อนะครับเพราะว่ากองทุนนั้นเขามีเม็ดเงินมหาศาลนะครับต่างจาก ผู้เล่นรายย่อยนะครับก็คือเป็นผู้ขับเคลื่อนของกราฟนะครับกราฟราคานะครับ ก็คือผู้กองนั่นเองกองทุนนะครับ ส่วนผู้เล่นรายที่4นะครับก็จะเป็น เทรดเดอร์อย่างเราๆนะครับอย่างผมนะครับ ก็คือ เทรดเดอร์ทั่วไปนั่นแหละครับ เทรดเดอร์ทั่วไปนะครับผู้เล่นคนที่4รายที่4นะครับก็ เทรดเดอร์ทั่วไปอย่างเราก็คือมีเงินส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เข้าไปเทรดนะครับเข้าไปเทรดตามเขาตาม ตัวเลขปัจจัยพื้นฐานตามเศรษฐกิจบ้างนะครับก็ นี่คือ ผู้เล่นอย่างเรารายย่อยนะครับก็คือบุคคลที่4ที่สามารถขับเคลื่อนกราฟได้ก็คือ อย่างเราทั่วโลกนะครับก็เห็นตรงกันว่าทองจะขึ้นนะครับเราก็ไปซื้อ buy ซื้อ buy ซื้อ buy ทั่วโลกไปซื้อ buy ทองราคาทองก็จะค่อยๆคิดวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนถ้าจะวิ่งแรงๆจริงๆก็คือผู้เล่นรายใหญ่นะครับ ก็คือ1นะครับธนาคารกลาง2รัฐบาลนะครับ3กองทุน นะครับที่มีผลกับราคาทองคำจริงวิ่งจริงวิ่งแรงจริงนะครับ ก็สังเกตได้ว่าถ้ามีข่าวนะครับ ข่าวประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญต่างๆนะครับกราฟก็จะวิ่งแรงนะครับแล้วก็เร็วนะครับ อันนี้คือของธนาคารกลางนะครับ เข้ามาพูดนะครับนโยบายทางการเงินการเศรษฐกิจ เกินเงินเฟ้อนะครับทำให้กราฟนั้นพุ่งแรงเป็นพิเศษนะครับแล้วก็2รัฐบาลนะครับ รัฐบาลก็คือ ถ้ามีรัฐบาลเข้าแทรกแซงนะครับ กราฟก็จะวิ่งระยะหนึ่งนะครับ แต่รัฐบาลไม่สามารถที่จะควบคุมกราฟให้ไปในทิศทาง ที่ ไม่ควรจะเป็นนะครับ สมมุติว่าเศรษฐกิจกำลังดีกราฟกำลังขึ้น รัฐบาลไม่สามารถควบคุมตัวกราฟ ให้ลงมา ได้ในระยะยาว เพราะว่า เป็นการแทรกแซงระยะสั้นนะครับ ในที่สุดแล้วกราฟก็จะขึ้นไปณจุดที่เคยลงมานะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น UJ นะครับ ที่ผมให้ดูนะครับผม ก็สรุปนะครับ ผู้เล่นรายใหญ่มีจริงไหม ก็คือรายใหญ่จริงๆมีครับผม ก็คือ1นะครับ ธนาคารกลางนะครับ แต่ละประเทศนะครับ มีผลกับ กราฟราคา อันดับ1นะครับผม ส่วนอันดับ2ก็คือ รัฐบาลนะครับ รัฐบาลนี้จะมีการแทรกแซงนะครับ ทาง เศรษฐกิจ แต่จะไม่สามารถบังคับ ทิศทางของ เศรษฐกิจให้ ลงมาในระยะยาวได้นะครับ ก็คือสามารถควบคุมแทรกแซงได้ในระยะสั้นนะครับ ผลสุดท้ายก็ จะ กราฟก็จะขึ้นไปในจุดที่เคยลงมานะครับ แล้วก็3นะครับก็คือกองทุนนะครับ กองทุนต่างๆนะครับ กองทุนระหว่างประเทศ กองทุนต่างๆในแต่ละประเทศนะครับ ที่เขามีเม็ดเงินใหญ่ <coughs> ขออภัยครับ ที่เขามี เม็ดเงินใหญ่ในการเข้าซื้อนะครับ ก็คือ สามารถผลักดันราคาให้ไปขึ้นไปได้นะครับ ก็คือกองทุนนะครับผม ส่วนอันดับที่4ก็คือเทรดเดอร์ทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยครับ ถ้าทั่วโลกมองว่าเทรดเดอร์รายย่อยนะครับ อย่างเราๆก็คือ ก็สามารถผลักดันราคาให้ขึ้นไปได้นะครับ ก็คือถ้ามองเห็นพ้องต้องกันก็คือว่า ทองคำน่าจะขึ้น เราก็จะสามารถ กดซื้อ buy นะ buy เล็กๆน้อยๆเข้าไปออเดอร์นิดๆนิดๆหน่อยๆนะครับ เข้าไปนะครับ ก็สามารถผลักดันราคาให้ขึ้นไปได้นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผู้เล่นรายใหญ่นะครับสำคัญที่สุดนะครับ มีจริงไหมนะครับ บอกเลยนะครับว่ามีนะครับ แต่หน้าที่ของ <coughs> รายใหญ่เขาจะ ซื้อหรือจุดขายตรงไหนนะครับ หรือคลิปหน้านะครับ ผมจะมาบอกวิธีการ ซื้อตามรายใหญ่นะครับ ว่า มันมีจริงไหมนะครับ รายใหญ่เขาซื้อตรงไหนนะครับ เขาขายตรงไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมา ทำให้ นำเสนออีกทีนะครับว่า จะไปในทิศทางไหนนะครับ ตัว ทองคำ ก็ เราก็มาติดตามในเรื่องของข่าววันนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็น วันที่ 16 มกรานะครับ 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดธนาคารนะครับ ธนาคารของ สหรัฐอเมริกานะครับ ก็คือวันรำลึกถึง มาร์ติน ลูเทอร์ คิงจูเนียร์นะครับ ก็คือวันนี้ธนาคารปิดนะครับ ครับทองคำอาจจะวิ่งไม่ไปไหนนะครับ อาจจะยืดอยู่นั่นนะครับ ก็วันจันทร์นะครับ ธนาคารปิดนะครับผม ก็วันพรุ่งนี้นะครับ เรามาดูวันพรุ่งนี้ต่อว่ามีข่าวอะไรสำคัญไหมนะครับ พรุ่งนี้นะครับผม พรุ่งนี้ก็จะมี EUR นะครับ ดัชนีผู้บริโภค CPI ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจเยอรมันสถาบัน ZEW นะครับ แคนาดา US ก็ไม่น่ามีนะครับ ก็ คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนราคาทองคำของผมนะครับ ยังถือต่อนะครับ 2 ไม้นะครับ ก็พี่ๆท่านไหนที่ตามผมมาจาก TikTok ก็สามารถ คอมเมนต์ในใต้คลิปใต้ลิงก์นะครับ หรือพี่ๆมือใหม่ท่านไหนอยากจะให้ผมนำเสนออะไรนะครับ ก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับ ที่ผมมีอยู่ 2 ช่องทางนี้นะครับผม ก็ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องทั้ง2 TikTok ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้ทำคลิปวิดีโอ ดีๆนะอีกต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปจนจบ นะครับผม ก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ